ไปดูฝั่งที่สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์อย่างลูกชายของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีการออกมาประณามการตัดสินใจของโจไบเดนแล้วบอกว่าการทำแบบนี้เรียกว่าเป็นการทำลายแผนสันติภาพที่พ่อของเขาคือโดนัลด์ทรัมป์นั้นกำลังจะขึ้นรับตำแหน่งแล้วก็มีจะมีการพูดคุยเจรจากับทางยูเครนรวมไปถึงรัสเซียด้วยอีกคนหนึ่งค่ะคือสสเนี่ยว่าสมาชิกของสภาคองเกรสนะคะคนนี้เป็นคนที่สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์ก็คือมาร์จอรี เทเลอร์กรีนออกมาประณามโจไบเดนแล้วบอกว่าถ้าคุณย้อนกลับไปในวันที่มีการเลือกตั้งผู้นำสหรัฐก็จะเห็นเลยว่าประชาชนพลเมืองอเมริกันนั้นไม่เห็นด้วยกับการใช้เงินหรือว่านำเงินของสหรัฐนั้นไปต่อสู้สงครามต้องการที่จะมีการแก้ไขด้วยปัญหาทั้งหมดนั้นด้วยตัวของเราเองขณะที่อดีตหัวหน้าเจ้าหน้าที่ของสภาความมั่นคงแห่งชาติ ก็ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้นะคะบอกว่าตอนนี้โจไบเดนเนี่ยกำลังพยายามบ่อนทำลายแผนของโดนัลด์ทรัมป์ด้วยการอนุญาตให้ยูเครนนั้นใช้แอคทักซิมโจมตีเข้าไปในดินแดนที่ลึกของรัสเซียหรือแม้กระทั่ง ตัวของเจมส์กิลเมอร์คนที่เคยเป็นทูตองค์กรเพื่อความร่วมมือและความมั่งคั่งในยุโรปบอกว่าการตัดสินใจของโจไบเดนเนี่ยมันช้าเกินไปมากๆแล้วก็ไม่รู้ได้ว่าแผนการสันติภาพการพูดคุยของโดนัลด์ทรัมป์นั้นเป็นอย่างไรแต่ทำแบบนี้เท่ากับว่าโจไบเดนไม่ต้องการที่จะให้มีการเจรจาสันติภาพที่ทรัมป์นั้นจะเป็นผู้ผลักดันให้เกิดขึ้นค่ะ
ครับในขณะที่ทางด้านจีนกันบ้างนะครับหลินเจี้ยนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนนั้นแถลงข่าวเมื่อวานนี้นะครับเรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเร่งลดอุณหภูมิการเผชิญหน้าลงและหาทางยุติความขัดแย้งด้วยการพูดคุยเจรจานะครับขณะเดียวกันนั้นหลินเจี้ยนก็ได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาของเจ้าหน้าที่สหภาพยุโรปที่อ้างว่าได้หลักฐานมาว่าโดรนรัสเซียที่ใช้ในการสู้รบกับยูเครนผลิตที่ประเทศจีนพร้อมยืนยันว่าจีนนั้นไม่เคยจัดหาอาวุธร้ายแรงให้กับคู่สงครามฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทั้งมีการกำชับควบคุมกองทัพในเรื่องนี้อย่างเข้มงวดและเรียกร้องประเทศที่เกี่ยวข้องอย่ากล่าวหาใส่ร้ายจีนแบบลอยๆไร้ พื้นฐานความเป็นจริงนะครับในขณะที่ปฏิกิริยาจากฝั่งรัสเซียหนังสือพิมพ์รอสซิกายากาเซสตาทางการเป็นของทางการรัสเซียนั้นก็ออกมาตำหนิรัฐบาลโจไบเดนว่าการใช้มาตรการยั่วยุอย่างรุนแรงอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ร้ายแรงตามมาขณะที่ทางด้านลีโอนิดสลัสกี้สสรัสเซียจากพรรคเสรีประชาธิปไตยคาดการณ์ว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของไบเดนนั้นจะยกระดับการเผชิญหน้าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ส่วนวลาดิเมียร์จาบารอฟวุฒิสมาชิกรัสเซียก็เตือนนะครับว่าความเคลื่อนไหวนี้จะนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่สามครับ
พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะคะซึ่งเป็นการฝึกซ้อมปืนใหญ่ครั้งแรกแล้วก็ครั้งใหญ่ที่สุดของนาโต้นะคะที่มีการรวบรวมประเทศสมาชิกต้องบอกว่าครั้งนี้การฝึกซ้อมเนี่ยเรียกว่าชื่อว่า Dynamic Front ยี่สิบห้า เป็นการฝึกซ้อมยิงปืนใหญ่ที่ฝึกซ้อมทั้งฟินแลนด์เอสโตเนียเยอรมนีโรมาเนียแล้วก็โปแลนด์นะการฝึกซ้อมครั้งนี้เริ่มต้นตั้งแต่วันที่สี่นะคะจนไปถึงวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ประเทศพันธมิตรนาโต้นั้นมีการดำเนินการฝึกซ้อมยิงปืนใหญ่ครั้งแรกบนแผ่นดินของดินแดนมีทหารมากกว่า สาม พันหกร้อย นายนะคะที่เข้าร่วมฝึกซ้อมในครั้งนี้ขณะที่พันเอกยาเน่มาคิทาโลเป็นผู้อำนวยการฝึกการซ้อมเนี่ยบอกว่าการฝึกซ้อมครั้งนี้ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนทางยุทธวิธีกันหลายด้านรวมไปถึงเรื่องของปืนใหญ่ภาคสนามควบคู่ไปกับการฝึกฝนทหารให้รับมือกับสภาพแวดล้อมที่ท้าทายค่ะ
ครับในขณะที่คิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือนั้นก็เรียกร้องให้กองทัพเตรียมพร้อมสำหรับสงครามในสุนทรพจน์นะครับโดยมีการเผยแพร่วิดีโอผ่านสื่อมวลชนแสดงให้เห็นว่าคิมจองอึนนั้นกำลังกล่าวปราศัยต่อผู้บังคับบัญชากองพัน นะครับแล้วก็บอกว่าสหรัฐและตะวันตกนั้นกำลังใช้ความขัดแย้งในยูเครนเพื่อขยายขอบเขตการแทรกแซงทางทหารไปทั่วโลกอีกทั้งต้องการเพิ่มประสบการณ์การรบของตัวเองโดยใช้ยูเครนเป็นกองหน้าเพื่อต่อต้านรัสเซียและการให้การช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนอย่างต่อเนื่องของสหรัฐทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สามสุดท้ายคิมก็ให้คำมั่นว่าเกาหลีเหนือนั้นจะเสริมกำลังอาวุธนิวเคลียร์เพื่อใช้ป้องกันอย่างไม่มีขีดจำกัดคำเตือนของเขามีขึ้นหลังจากที่เกาหลีใต้ได้กล่าวหานะครับว่าทหารเกาหลีเหนือมากกว่า หนึ่งหมื่น นายเข้าร่วมปฏิบัติการรบร่วมกับกองทัพรัสเซียในแคว้นครูดใกล้ชายแดนยูเครนแล้วทางด้านอ่องมินนักวิเคราะห์อาวุโสจากสถาบันเกาหลีเพื่อการรวมชาติก็บอกว่าคิมน่าจะ คิดถึงความเป็นไปได้ในการส่งกองกำลังเพิ่มเติมเพื่อสนับสนุนสงครามในรัสเซียต่อไปแต่คิมนั้นไม่ได้กล่าวเรื่องนี้ในสุนทรพจน์แต่อย่างใดครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะเรื่องของความตึงเครียดที่เกิดขึ้นทางตะวันออกกลางเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่ทั่วโลกจับตามองนะคะเพราะว่าทางการของอิสราเอลแล้วก็กลุ่มฮิสบอลเลาะห์นั้นยังมีการตอบโต้และก็มีการโจมตีกันอยู่บ่อยครั้งนะคะล่าสุดนี้กองกับกองกำลังอิสราเอลเนี่ยได้มีการประกาศนะคะว่าสามารถที่จะสกัดมิสไซล์ชนิดสู่พื้นลูกหนึ่งจากเลบานอนและปรากฏว่าตัวมิสไซล์นั้นแตกออกเป็นเสี่ยงๆก่อนที่จะตกลงบนพื้นทำให้ก่อความเสียหายในหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทลอาวีฟหรือว่าภูมิภาคกาลิลีทางเหนือของอังอิสราเอลด้วยนะคะขณะที่กองกำลังของฮิสบอลเลาะห์หรือว่าทางการของเลบานอนนั้นเนี่ยก็มีการรายงานว่าฝั่งของอิสราเอลก็มีการโจมตีทางอากาศในย่านชุมชนกรุงเบรุตไปโจมตีพื้นที่สำคัญสำคัญอย่างหน่วยงาน ยู เอ็น รัฐสภารวมไปถึงสำนักงานนายกและก็สถานทูตหลายแห่งรวมไปถึงที่ทำการคณะผู้แทนของสหภาพยุโรปด้วยแล้วก็ในพื้นที่ที่กองกำลังอิสราเอลเนี่ยไปโจมตีในพื้นที่ของเลบานอนนั้นบางส่วนเนี่ยเป็นที่พักพิงของคนที่หลบหนีมาอยู่ในบริเวณตรงนี้ด้วยค่ะ
ครับในขณะที่ทางด้านหลุยส์ เวทริตเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินอาวุโสของหน่วยงานช่วยเหลือผู้ลี้ภัยปาเลสไตน์แห่งสหประชาชาติก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าขบวนอาหารที่จัดหาโดยหน่วยงานของสหประชาชาติและก็โครงการอาหารโลกได้รับคำสั่งจากอิสราเอลให้ออกเดินทางโดยใช้เส้นทางที่ไม่คุ้นเคยจากด่านตรวจเคเรมชาลอมเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาแต่แล้วขบวนรถบรรทุกเนี่ยหนึ่งร้อยกับอีกเก้าคันครับได้ถูกปล้นหลังจากเข้าสู่ฉนวนกาซาและส่งผลให้รถบรรทุกได้รับความเสียหายไปถึงเก้าสิบแปดคันมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวด้วย วอเทอริตนั้นระบุนะครับว่าเหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายที่รุนแรงในการเข้าถึงความช่วยเหลือที่เข้าสู่ทางตอนใต้และตอนกลางของกาซาวิกฤตครั้งนี้มีความเร่งด่วนเกินกว่าจะบรรยายได้หากไม่ดำเนินการแก้ไขอย่างทันท่วงทีปัญหาการขาดแคลนอาหารอย่างรุนแรงจะยิ่งเลวร้ายลงทุกทีส่งผลให้ชีวิตของผู้คนมากกว่าสองล้านคนที่ต้องพึ่งความพาความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเพื่อความอยู่รอดกำลังตกอยู่ในอันตรายในขณะที่มีการออกมายืนยันนะครับกับเหตุการณ์ปล้นในครั้งนี้แต่ยังไม่ทราบว่าเป็นฝีมือของใครนอกจากนี้ยังมีการเตือนว่าเส้นทางในฉนวนกาซาไม่สามารถสัญจรได้ในขณะนี้เนื่องจากว่าปัญหาความปลอดภัยทางด้านเจ้าหน้าที่อิสราเอลก็บอกว่าอิสราเอลได้พยายามแก้ไขสถานการณ์ด้านมนุษยธรรมมาตั้งแต่เริ่มต้นสงครามแต่ปัญหาหลักในการส่งมอบการช่วยเหลือคือความท้าทายในการกระจายความช่วยเหลือไปยังสหประชาชาติอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่บรรเทาทุกข์สหประชาชาติได้กล่าวนะครับว่าการเข้าถึงการช่วยเหลือในกาซาได้ลดลงเหลืออยู่ถึงจุดต่ำสุดโดยแทบไม่สามารถส่งความช่วยเหลือไปยังพื้นที่ทางตอนเหนือของกาซาที่ถูกปิดล้อมได้อีกเลยครับ
พาคุณผู้ชมนะคะไปที่สหรัฐอเมริกากันหน่อยนะคะเรื่องของปัญหาผู้อพยพลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายในยุคของโจไบเดนก็จะเห็นว่ามีตัวเลขสถิติของผู้ที่ลักลอบเข้ามาในพื้นที่ของสหรัฐอย่างต่อเนื่องแล้วก็นโยบายหาเสียงโดนัลด์ทรัมป์นั้นมีการประกาศชัดเจนนะคะว่าเขาจะมีการกำหนดไม่ว่าจะเป็นขอบเขตหรือว่าการผลักดันผู้อพยพนั้นออกนอกเมืองสหรัฐล่าสุดนี้นะคะทรัมป์ได้มีการยืนยันโพสต์ของนักเคลื่อนไหว ที่บอกว่าทรัมป์นั้นเตรียมประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วก็จะใช้ทรัพยากรของกองทัพในการพลิกฟื้นสถานการณ์ที่มีผู้อพยพเข้ามาในพื้นที่เรียกว่าเป็นโครงการเนรเทศครั้งใหญ่แล้วก็ได้มีการแต่งตั้งทอมโฮแมนคนนี้เป็นอดีตรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรเข้ามารับผิดชอบในพรมแดนของสหรัฐทั้งหมดย้อนกลับไปเนี่ยตัวของทอมโฮแมนนั้นถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่มีจุดยืนในการสนับสนุนการจับกุมตัวในประเทศผู้ที่เข้าเมืองมาอย่างผิดกฎหมายแล้วเคยทำงานร่วมกับโดนัลด์ทรัมป์ในยุคสมัยแรกที่เขาเป็นผู้นำนะคะตอนนี้มีการประเมินว่ามีผู้ที่อพยพผิดกฎหมายเข้ามาในสหรัฐราวๆสิบเอ็ดล้านคนถ้าเกิดมีแผนการตัวนี้ออกมาโดนัลด์ทรัมป์นั้นก็อาจจะส่งผลกระทบ โดยรวมเนี่ยประมาณยี่สิบล้านครอบครัวด้วยกันค่ะ
ครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ